We come with expectation. We're waiting here for you. Waiting here for you.
สวัสดีค่ะทุกคน พี่เล็กกิเดียค่ะ
พี่นิพาค่ะ
พวกเราสองคนเป็นตัวแทนจากครอบครัวตรงธรรมชัยนะคะ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างมากที่เราได้มาอ่านบทใคร่ครวญวันที่ สิบสาม ในหุบเขาแห่งความตาย พระองค์ทรงอยู่ตรงนั้น สดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สี่ แม้ข้าพระองค์จะเดินฝ่าหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์จะไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์สถิตอยู่กับข้าพระองค์ และในพระคำ หนึ่งโครินธ์บทที่ สิบห้า ข้อ ห้าสิบห้า ถึง ห้าสิบเจ็ด โอ้ ความตาย ชัยชนะของเจ้าอยู่ที่ไหน โอ้ ความตาย เหล็กในของเจ้าอยู่ที่ไหน เหล็กในของความตายนั้นคือความบาป และอำนาจของความบาปคือธรรมบัญญัติ สาธุการแด่พระเจ้า ผู้ทรงสาธุการแด่พระเจ้า ผู้ทรงประทานชัยชนะแก่เรา โดยพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เย่
ไม่มีสถานที่ใดจะทำให้คิดถึงการรอคอยและชวนให้สงสัย เหมือนอย่างหลุมฝังศพ หายนะที่ความตายหยิบยื่นให้นั้นมีอยู่จริง แต่ถึงกระนั้นที่หลุมศพ พระเจ้าทรงอยู่ใกล้ในความจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่หลุมศพ พระเจ้าทรงอยู่ใกล้พวกเราและเข้าใจเรา พระเจ้าไม่ได้ทรงทนทุกข์กับความตายของพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ในขณะที่พระเยซูเสด็จลงมาบนโลกและได้ตายบนไม้กางเขนเท่านั้น แต่พระองค์ยังทรงทราบว่าคุณกำลังประสบกับอะไร และทรงเข้าใจความสูญเสียที่คุณเผชิญ พระองค์ทรงสัมผัสได้ถึงความโศกเศร้าของคุณอย่างมาก พระองค์ทรงเข้าใจความทุกข์ทรมานของความตาย
พระเยซูเผชิญหน้ากับความตายและหลุมฝังศพ พระองค์ทนทุกข์และตาย แต่ทว่าโดยทางพระเยซู ความตายก็พ่ายแพ้ไป สำหรับคนที่มีความหวังในพระองค์ ความตายไม่ใช่ตัวตัดสินเรื่องราวทั้งหมด แม้ว่าหุบเขาแห่งความโศกเศร้าและความสูญเสียนั้นจะน่ากลัวและน่าหวาดหวั่น พระเยซูทรงอยู่ในหุบเขานั้นกับคุณ เดินกับคุณ พระองค์จะทรงนำคุณไป และการทรงสถิตของพระองค์นั้นก็เพียงพอสำหรับคุณ
ในแดนคนตาย พระองค์นอนลง พระองค์ทรงนอนลงในหุบเขา ท่ามกลางเงามัจจุราชมืดสลัว ทรงรออย่างอดทนไม่หวาดกลัว สิ้นมืดมัวเมื่อยามวันรวี พระเยซูพระผู้ไถ่ เยซูพระเจ้ายิ่งใหญ่ จากแดนของคนตายทรงเป็นขึ้น ทรงหยิบยื่นความพ่ายแพ้แก่ภูตผี จากความมืดทรงมีชัยเรายินดี ต่อจากนี้นิรันดร์อยู่กับเรา
ทูตสวรรค์โห่ร้องเป็นขึ้นแล้ว หมู่ชนแคล้วความบาปซ้องสรรเสริญ พระเจ้าทรงรับเกียรติเราเพลิดเพลิน ขอดำเนินกับพระองค์ตลอดไป เปล่าประโยชน์มรณาไม่ชนะ เลิกลดละจองจำไม่เป็นผล สิ้นฤทธิ์แล้วพ่ายแพ้ในบัดดล ด้วยพระชนเยซูองค์เจ้านาย พระเยซูพระผู้ไถ่ พระเยซูพระเจ้ายิ่งใหญ่ มฤตยูไม่อาจจะฉุดรั้ง เผลอพลาดพลั้งศัตรูผู้ราศี ตรัสตวนตรงจำจองของไพรี พระนามนี้เยซูผู้ไถ่คน พระเยซูพระผู้ไถ่ พระเยซูพระเจ้ายิ่งใหญ่
ข้าแต่พระบิดา โปรดประทานพระคุณของพระองค์ เมื่อข้าพระองค์เศร้าโศกกับการสูญเสียคนที่ข้าพระองค์รัก ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงมีฤทธิ์อำนาจเหนือความตาย เพราะข้าพระองค์วางใจในพระองค์ และข้าพระองค์ทราบดีว่า ความตายจะไม่ใช่จุดหมายปลายทางของชีวิตของข้าพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงเป็นขึ้นจากความตาย ข้าพระองค์ก็เป็นอิสระจากเงื้อมมือของความตายแล้ว เพราะพระองค์ทรงพระชนม์อยู่ ข้าพระองค์จึงมีชีวิตอยู่ด้วยกันกับพระองค์ อาเมน
อาเมน ขอบคุณที่รับฟังนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคนเลย เย้ บ๊ายบาย
Waiting here for you, with our hands lifted high in praise.